สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาซ่อมซิปกระเป๋ากันแบบง่ายๆนะคะ ก็คือซิปกระเป๋าแตก แล้วเราจะทำยังไงก็คือทุกคนอาจจะเอาไปที่ร้าน ให้ช่างเขาซ่อมให้นะคะ ให้เขาแก้ให้ ทีนี้มันก็จะไม่สวยเหมือนที่เขาเย็บมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเขาเย็บมาจากโรงงาน มันก็จะสวย แต่ทีนี้เวลาเราส่งช่างเย็บออกมาก็จะไม่สวย ไม่ถูกใจเรา ทีนี้มันมีเทคนิคง่าย ๆนะคะ ที่เราจะทำเองได้ โดยที่ไม่ต้องส่งช่างค่ะ แล้วก็ไออุปกรณ์ก็จะมีหัวซิปนี่นะคะ มีคัตเตอร์ มีเข็มกระด้ายนี่นะคะ อันนี้เราร้อยด้ายมาแล้ว มีเข็มกระด้าย แล้วก็มีกรรไกรนะคะ ค่ะ มีแค่นี้ค่ะ อุปกรณ์ง่ายๆ ที่สำคัญคือต้องมีหัวซิป ทีนี้หัวซิปเวลาเราไปซื้อซิป เราจะบอกช่างเขาบอกที่ร้านยังไงก็คือว่าเราจะรู้ได้ไงว่าขนาดไหน ดูนะคะ อันนี้คือซิป3มิล3มิลดูยังไงนะคะ นี่นะคะ1 2 3นี่นะคะเขาเรียก3มิล มันก็จะมี3มิล6มิลนะคะ อันนี้คือเป็นซิป3มิลเราก็ไปบอกที่ร้านเลยว่า เอาหัวซิป3มิล1 2 3นี่นะคะ ง่ายๆ ทีนี้เราเริ่มยังไงว่าเวลาเรารูดซิปเราจะรูดอย่างนี้ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ นี่เราจะรูดซิปในลักษณะนี้ รูดขึ้นอย่างนี้ค่ะ ซิปมันก็จะมีสองด้าน ด้านนี้คือด้านโค้งๆอะค่ะ เนี่ยด้านโค้งๆเนี่ยคือหัวซิป อันนี้คือตูดซิป ด้านตรงนะคะ ตูดซิป นี่ค่ะ ทีนี้เราก็เริ่มโดยที่ว่าเนี่ยเราต้องเลาะตรงนี้ออก เลาะตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เราตัดด้ายตรงนี้ออกเลย ดูนะคะที่เราจะใส่หัวซิปนะคะ เราตัดออกเลยนะคะ ค่อยๆเอาคัตเตอร์ตัดออก ระวังมือนะคะ นี่ค่ะเราตัด ไม่ต้องเอาออกแบบเยอะมากมายนะคะ เอาออกมาแค่นี้ นี่นะคะ มันก็จะได้ปลายซิปมาแบบนี้นะคะ คือซิปเขาตัดมาอย่างนี้ ทีนี้เวลาเราใส่ทางด้านหัวซิป เราจะเอาหัวซิปนี่ค่ะ เอาปลายซิปที่เขาตัดไว้อะค่ะ ใส่เข้าไปในหัวซิป เอาฟันซิปนะคะ ยัดเข้าไปที่หัวซิปนะคะสองด้านนะคะ นี่ค่ะ เราใส่เข้าไปเลยนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะดูเหมือนมันจะยากนิดนึงนะคะ ต้องใส่สองด้านพร้อมกัน นี่นะคะ เราใส่สองด้านนะคะ ทีนี้ ให้มันโผล่ออกมาอย่างนี้นะคะ เราก็ใช้ นี่ค่ะ นี่นะคะ เราใส่ทั้งสองด้านให้เท่ากัน แล้วก็จับ ปลายซิปนะคะ นี่ค่ะ รูดขึ้นมา แค่นี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ พอเสร็จนะคะ เราก็ ยัด ปลายซิปเข้าไปเหมือนเดิม แล้วเราก็ สอย ตรงนี้นะคะ เราต้องเย็บ ปิดไว้เลยนะคะ เอาด้าย กับเข็ม ที่ร้อยกันไว้แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ เราสอยปิดเลยนะคะ เพื่อไม่ให้ ซิป เขาเลื่อน ตัวเนี้ยเพื่อไม่ให้มันหลุด เพื่อไม่ให้มันขาดนะคะ หัวซิปมันจะได้ไม่เลยออกไป ตรงนี้นะคะ เราเย็บเลยนะคะ บางคนอาจจะเย็บมาจากข้างในก็ได้ หรือว่า นี่ค่ะ เราก็เย็บจิกไว้เลยนะคะ ตรงนี้ล็อกไว้เลย ไม่ให้ซิปมัน รูดเลยออกไปนะคะ นี่ค่ะ เย็บใช้วิธีการเย็บมือเลยนะคะ ไม่ต้องใช้จักรนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ เย็บมือได้เลยนะคะ ตรงนี้ เราก็เย็บกั้นซิปไว้ ไม่ให้ ตรงนี้มันหลุดนะคะ เย็บกดไว้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้จักรค่ะ ใช้เข็มมือนี่แหละ ตรงฟันซิปก็ค่อยๆนะคะ ระวังเข็มที่มือ นี่ค่ะ ปักขึ้นปักลงนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ เนียนเชียร์นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ซิปเราก็ เห็นไหมคะ เลื่อน รูดซิปได้ สบายเรียบร้อย เห็นไหมคะ ไม่มีรอยแก้ ของตะเข็บเลยนะคะ เราใช้ วิธีการเปลี่ยนหัวซิปเอา แค่นี้นะคะ นี่ค่ะ ได้ ซิป ได้หัวซิปใหม่ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ เจอปัญหาเรื่องซิปแตก แล้วเราจะแก้ไขยังไงนะคะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ